ตอนที่เราอยากมีบ้านหลังนี้ค่ะเรานึกถึงเราตอนเด็ก สองสาม ขวบแล้วค่ะเรามีบ้านยายบ้านยายที่มีใต้ถุนสูงมีเป
เขาสร้างบ้านหลังนี้ไว้แล้วมันจะทำยังไงมาผสมผสานแล้วให้มันเป็นบ้านหลังเดียวกันให้มันเข้าให้ได้อะ
พี่ต้องทำบ้านหลังนี้ให้เท่ากับบ้านหลังนี้ทำยังไงก็ได้ทำให้มันสวยเหมือนกันอะไม่มีใครเหมือนแล้วไม่มีใครอยากเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนเข้าถึงงานศิลปะเขาจะมีความสุขแต่ถ้าเกิดคนยังเข้าไม่ถึงเนี่ยผมบอกตรงเลยทุกข์เพราะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบไงทำไมไม่ต้องไปเหมือนของเขาอะทำไมไม่เอาเหมือนของห้างเนี่ย อย่าเปรียบเทียบถ้าทำงานกับผมอย่าไปเปรียบเทียบเพราะงานผมไม่มีผิดไม่มีถูกมันอยู่ที่ชอบหรือไม่ชอบแค่นั้น สวัสดีครับผมต้นหัวสะพานครับบ้านหลังนี้เขาให้คอนเซปต์มาว่าต้องเป็นบ้านที่ใต้ถุนสูงตื่นขึ้นมาให้เห็นวิวแล้วก็ให้โล่ง เหมือนคาเฟ่ส่วนตัวเน้นโปร่งเน้นสบาย ก็เลยเกิดคอนเซปต์ตัวนี้ขึ้นมาครับ บ้านไร่นายพล
ตอนที่เราอยากมีบ้านหลังนี้ค่ะเรานึกถึงเราตอนเด็กสมัยเมื่อเด็กๆสองสามขวบแล้วค่ะเรามีบ้านยายบ้านยายที่มีใต้ถุนสูงมีเปผูกใต้ถุนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีระเบียงบ้านมีนอกกระชานบ้านอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงยายตอนเด็กๆเราก็เลยบอกพี่ต้นว่าพี่ต้นหนูอยากได้บ้านสองชั้นที่มีทุกอย่างโล่งหมดเลยข้างบนมีแค่ห้องเดียวมีระเบียงบ้านนั่งรอบบ้าน อะไรอย่างเงี้ยให้รับลมเย็นๆมีพ่อใต้ถุนบ้านพ่อผูกผูกผูกเปนอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยได้ได้แบบนี้ตอนตอนที่เราทำเราก็จะลุ้นไปเรื่อยนะคะเพราะเราบอกคอนเซปต์เขาแบบนี้ พอมาปุ๊บแล้วเรามีบ้านหลังเก่าเนี่ยค่ะปลูกไว้ สองสาม ปีที่แล้วเราก็บอกว่าพี่ทำยังไงก็ได้บ้านเรามีบ้านหลังเนี้ยเป็นไม้เป็นไม้เหมือนกันค่ะแต่เป็นไม้ปลอมพี่ต้องทำบ้านหลังนี้ให้เท่ากับบ้านหลังเนี้ยทำยังไงก็ได้ที่พี่ทำให้มันสวยเหมือนกันน่ะออกมาแล้วต้องสวยเป็นบ้านหลังเดียวในโลกที่หนูไม่เหมือนใครอะไรเงี้ย ทำให้ได้เลยทำแบบ ไม่มีใครเหมือนแล้วไม่มีใครอยากเหมือนอะไรเงี้ย <laughs> นี่ค่ะบ้านหลังนี้เลย ค่ะ ก่อนหน้านี้เคยเห็นบ้านในบ้านและสวนซึ่งเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนใครเป็นคนทำเขาก็จะแชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะแยะเลยว่าบ้านบ้านหอมไอดินบ้านนี้เราก็แชร์ต่ออย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบมันเป็นความฝันของเราที่อยากมี ทำได้ครับแต่ว่าพี่มีงบเท่าไหร่เขาถามเราอย่างนี้เลยมีงบเท่าไหร่ถ้าเราอยากได้อย่างเงี้ยงบเท่าไหร่ พี่เขาบอกว่าประมาณ ห้าแสนแปดพี่น้อยกว่านั้นได้ไหมอ่ะพี่มีเท่าไหร่อันนี้เราถามกันอย่างนี้เลยค่ะต่อรองพี่มีเท่าไหร่เราบอกว่าเรามีก้อนเนี้ยอ่ะพี่ลองทำดู ครับครับเราก็อยากรู้เขาเหมือนกันว่างบที่เราให้ไปกับพี่เขาจะสร้างมาเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนต่างคนต่างลุ้นค่ะพี่เขาก็ลุ้นเราเราก็ลุ้นเขาโดยที่เราไม่รู้จักกัน
วันนั้นผมจำได้ว่า ผมขับรถกับเพื่อนอยู่แล้วมีสายสายนึงเข้ามาเป็นเสียงผู้หญิง เห็นงานในในเพจคืออยากได้งานประมาณ feel ประมาณนี้เขาบอกว่าอยู่ชลบุรีอ้าวเราสร้างที่ไหนอยู่เพชรบูรณ์ก็ทำที่ไหนล่ะบ่อไทยอ้าวทั้งนั้นบ่อไทยผมกำลังทำอยู่ที่ที่นะครับบางทีคาเฟ่ทำเลยหรือเปล่าทำเลยไม่ลังเล ก็เลยตกลงที่ไปที่ชลบุรีเลยครับแล้วก็ไปคุยพูดปะกันว่าต้องการ feel ประมาณไหน คือเจ้าของบ้านก็คือต้องการแค่หนึ่งห้องนอนแค่นั้นเดินลงมาฉันเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ต้องการโล่งๆแค่นั้น แล้วโจทย์โจทย์ที่มันยากก็คือ มันจะต้องสร้างบ้านให้เข้ากับ บ้านหลังแรกที่ที่เขาทำไว้ ให้มันเข้ากันยังไงให้มันเข้าให้ได้อะ แล้วให้มันดูลักษณะเหมือนบ้านหลังเดียวกัน
เราไม่ค่อยได้มีไอเดียอะไรมากเราเห็นอะไรจากจากอินเทอร์เน็ตนะคะเราได้เจออินเทอร์เน็ตนู่นนี่นั่นเราก็ส่งไปให้พี่เขาพี่หนูอยากได้แบบนี้พี่ได้ไหมครับแต่ครับของเขาเราก็ลุ้นต่อว่าเขาจะเหมือนเลยหรือไม่เหมือนเลยหนูอยากได้ชั้นวางหนังสือแบบเนี้ยพี่จะทำอะไรบ้างเอาไว้มุมนี้นะได้ได้พี่เราก็ลุ้นไปกับเขาค่ะเขาก็ลุ้นไปกับเราเหมือนกันเขาก็เอ๊ะเราเราก็เอ๊ะเขาแต่สุดท้ายมันก็ได้มามันก็มันก็รู้สึกน่ารักแล้วก็สวยงามค่ะประทับใจอยู่ค่ะ
ตอนแรกอะคิดว่าเต็มที่ ไม่เกินเดือนครึ่ง แต่ทำไปทำมาสองเดือนครึ่ง คือจินตนาการพอมันเกิด เราก็อยากทำให้สุด แล้วตอนนี้เจ้าของบ้านเขาก็ตอบสนองในเรื่อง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 จินตนาการของเราต่อ บ้านหลังนี้นะครับก็คือผมต้องการไม้เนื้อแข็ง แล้วเราจะต้องหาไม้ที่มันจะต้องเป็นลักษณะคล้ายๆกัน ให้มันเหมือนกับตัวปูนตรงนู้น คือใช้จินตนาการทำอย่างหน้าต่างเนี่ย ผมต้องการอารมณ์ที่มันเป็นลักษณะสองสี คำว่าสองสีหมายความว่าเราเอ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 าวัสดุเก่าเนี่ย มาดีมาดีไซน์ให้มันเกิดเกิดเสน่ห์ คำว่าเสน่ห์ก็คือ ให้เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย นี่คือเสน่ห์ของมัน แต่ถ้าเกิดเรายัง ยังยังคอน concept เดิมให้มันเหมือนกันในทุกอย่างมันก็ไม่เกิดไม่เกิดจุดเด่น ทุกอย่างครับเนี่ยกระจกก็เหมือนกันเห็นไหม ตรงไหนที่มันแตกผมก็พยายาม present ให้มันเป็นลักษณะให้มันให้มันเกิดความแตกต่าง คือเรามันธรรมชาติมันมายังไงอ่ะต้องการ ต้องการพื้นผิวที่มันเป็นธรรมชาติอย่างเนี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย คราบเหลืองก็คือคราบเหลืองเราไม่ต้องไปทำไม่ไม่ต้องไปทำอะไรที่ให้มัน การเปลี่ยนแปลงของมัน ลักษณะคือเราไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่เปลี่ยนแปลงวัสดุ มันมายังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนมากช่างทั่วไปเขาก็มองว่าเฮ้ยมันเก่าอ่ะ มันมันใช้ไม่ได้ แต่ผมกลับมองว่ามันคือเสน่ห์ ซึ่งความคิดที่มันมันแตกต่างก็ก็ก็ตรงนี้ครับ พอมันมีงานไม้ ผมก็อยากให้ใส่งานปูนเข้าไปครับคือให้มันผสมผสานกับคำว่าของใหม่และของเก่า คือผมพยายามจะเอางานสมัยใหม่เข้ามาร่วม อันนี้เป็นปูนขัดมันนะครับไม่ใช่ปูกระเบื้อง แต่เราใช้ การตีเส้นเป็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 นสูตรครับเป็นสูตร ประตูนี่เป็นประตูไม้เก่าครับความจริงมันเป็นบานบานสีขาวแต่เราขัดเราขัดมันให้ต้องการเหมือนกับมันไม่ต้องเกลี้ยงแต่เวลาเราเวลาเรามาใส่เป็นชิ้นงานเนี่ย มันจะลงตัวนะครับ เพราะงานงานงานสไตล์เนี่ยมันเป็นงานศิลปะอย่างชั้นวางของเนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องการชั้นแบบนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวจัดให้ แต่เราเราทำจากวัสดุที่เรามีไง แต่ให้ให้ให้ที่คุณปูส่งมาผมทำให้ไม่ได้ เพราะไม่มีวัสดุ ผมก็เลยเออถ้างั้นก็ออกแบบตามที่วัสดุที่เรามีให้ผมไปทำอีกชั้นนึงให้ไปทำอีกครั้งนึงก็ทำไม่ได้ <laughs> ให้มีอันเดียวในโลกชั้นแบบนี้ เราก็ดูการการจัดวางมุมนะครับ ห้องนอนก็เน้นความง่ายๆเรียบง่าย แต่ตอนนี้เรายังไม่เสร็จยังไม่ได้ตกแต่งเป็นผสมล็อบเป็นคือใช้ความดิบความดิบของของผนังอันนี้เราเราทำเนี้ยบได้นะครับแต่เราต้องการอารมณ์เนี้ยอารมณ์เหมือนกับ ช่างบ้านๆทำอะ อารมณ์ อารมณ์ที่มันแตกต่างจากคนอื่นเพราะบางทีไม่จำเป็นต้องเนี้ยบเกินไปแต่เราต้องการให้มันเกิดความแตกต่างแต่ถ้าเรายังทำเหมือนเขา มันก็เฉยๆแต่พอเรามาคิดต่างจากคนอื่นเนี่ยผมว่ามันคือเสน่ห์ไง ชั้นวางของผมต้องการที่มันดิบๆถ้าเนี้ยบๆอะใครก็ทำได้เราเราชอบคิดต่างให้มันเหมือนกับมีริ้วรอยของของ ของของชั้นวางของคือเป็นการเจตนาไม่ใช่ว่าเราไม่มีของนะเราจะทำยังไงให้มันลงตัวแค่นี้ครับนี่คือเสน่ห์ของไม้เก่า นี่แหละถ้าคนเข้าถึงถึงถึงงานศิลปะแบบเจ้าของบ้านนะครับเขาจะมีความสุขแต่ถ้าเกิดคนยังเข้าไม่ถึงเนี่ยผมบอกตรงเลยทุกข์ เพราะเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบไง ทำไมไม่ต้องไปเหมือนของเขาอะทำไมต้องเหมือนของทำไมไม่เอาเหมือนของห้างเนี่ยอย่าเปรียบเทียบถ้าทำงานกับผมอย่าไปเปรียบเทียบเพราะงานผมไม่มีผิดไม่มีถูกมันอยู่ที่ชอบหรือไม่ชอบแค่นั้น สำหรับบันไดนะครับมันเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมด แต่เราชอบความดิบของธรรมชาติ ผมก็เลยออกแบบให้บันได มีแค่นี้ ไม่ต้องเล่นลูกเล่นมากแต่เน้นความแข็งแรงไม่มีโยกครับ แข็งแรงสุดๆรับประกันอีกห้าสิบปีไม่มีผุ พวกนี้เพราะเพราะการเลือกใช้ไม้ครับ งานประเภทนี้ตรงอยู่ที่ช่าง การเลือกใช้ไม้ประเภทประเภทของไม้เนื้อแข็ง สำคัญที่สุดก็คือไม้เนื้อแข็งนะครับตัวนี้ คืองานงานพวกนี้จะไม่เชยอีกร้อยปีก็ไม่เชยเพราะมันมีอยู่ทุกทุกทุกสมัย เราไม่ได้เอาก๊อปของของของโบราณมาหมด แต่เราเอางานสมัยใหม่เข้ามาร่วมด้วย อย่างงานเส้น นะครับงานเส้นลายเส้นอย่างนี้ครับ งาน modern แนว modern อย่างนี้ครับ ตัวตัวตัวนี้เป็นเป็นระแนงกองกองแสงแต่จุดประสงค์ของผมคือต้องการแขวนต้นไม้ เราสามารถปลูกไม้เลื้อยขึ้นมาคุมบนนี้ได้หรือไม้ดอก เข้ามาคุมได้ เพราะผมเว้นพื้นที่ปลูกปลูกต้นไม้ไปละ อาจจะเป็นไม้เลื้อยเป็นพวกพวงคามหรือกระดังงาอะไรก็ได้ เพื่อจะได้มีพื้นที่สีเขียวไปถึงเรื่องสวน เราไม่ใช่แค่ทำเรื่องบ้านอย่างเดียว อันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องเรื่องแสงกับทิศทางลมเพราะบางทีเราดูแบบในบ้านส่วนมากอ่ะคนจะ ชอบแบบบ้านสวย แต่เวลามาสร้างจริงๆอ่ะมันอยู่ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มองเรื่องทิศทางของ ของแสงเรื่องแดดเรื่องหลังคาเรื่อง เพราะส่วนมากอ่ะคนไม่ค่อยเข้าใจ ส่วนมากเอาแบบบ้านมาให้เขาสร้าง พอเอาเอาแบบบ้านมาให้เขาสร้างเสร็จมันอยู่ไม่ได้
พี่ต้นเขามีจินตนาการที่เราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะ วันที่เรา แต่เราเห็นผลงานในเพจซึ่งเราก็ไปติดตามนู่นนี่นั่น แล้ววันหนึ่งเราคุยกันเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนมี ดี เอ็น เอ เดียวกันเหมือนคนคนเหมือนกันมาเจอกันอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีจินตนาการแล้วพอเราเล่าเรื่อง จินตนาการเราให้เขาฟัง แล้วเขาก็มาใส่โป๊ะนั้นโป๊ะนี้โป๊ะนี้เราอยากมีระเบียงบ้านตรงนั้น เออเดี๋ยวผมทำอย่างนี้ครับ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 ของเขาเราก็ลุ้นไปด้วยค่ะ แต่เขาเป็นคนไอเดียดี แล้วก็เป็นคนมีความคิดที่ที่ชนะเลิศอยู่ค่ะ จินตนาการทำให้เรารู้สึกมีความสุขอะค่ะ เราอยู่แล้วเราแบบยิ้มได้ทุกวันนะคะ บ้านหลังเนี้ย เราเป็นลูกค้าที่เราไม่เคยรู้จักกัน และเราก็ไม่รู้ว่าเรา จะได้เจอกันเลยค่ะ คือเราประทับใจประทับใจตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกเขาไปหาเราที่ชลบุรี แล้วเขาเริ่มที่จะเราก็คุยกันมาตลอด โอนตังนู่นนี่นั่นผลงานเขาขยับตามตามที่เราเราโอนตังเขาให้เนี่ยเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ชัดเจนอยู่ค่ะ มีความชัดเจนในต่อหน้าที่ตัวเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบที่ชนะเลิศมาก ดีมากเลย ถ้าเกิดลูกค้าทุกคนอยากจะได้บ้านนะคะ เล่าไอเดียให้เขาฟังเนี่ยเขาสามารถที่จะ เหมือนเขาอ่านใจลูกค้าออกนะคะ สนใจติดต่อเขาเลยค่ะ ต้นหัวสะพาน ไม้เก่าเล่าเรื่อง อันนี้เขาก็เอามาจากช่องทางนี้
สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับบ้านไร่นายพลนะครับ พื้นที่ประมาณ แปดสิบ ตารางเมตรนะครับคอนเซปต์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้บ้านโล่งๆแล้วรู้สึกสบายแล้วก็พื้นที่ใช้สอยให้มากที่สุดแบบนี้ครับสบายอยู่ดีมีสุขนี่คือคอนเซปต์ของเจ้าของบ้านครับ
ผมอาจจะทำตามจินตนาการผมนะถ้าพี่เข้าใจอ่ะผมก็จะไปต่อให้พี่ได้เราบอกว่าเราต้องการไม่เหมือนใครและใครไม่เหมือนเราพี่ทำให้หนูได้หนูก็โอเคพี่ทำเลยทำเลยใช่ไหม พี่อยู่ไหนอ่ะ หนูอยู่ชลบุรีบ้านพี่จะสร้างไหนเพชรบูรณ์เอ้าผมเป็นคนเพชรบูรณ์ตายแล้วจุดใต้ตำตอโชคดีของเราค่ะที่เราได้เจอกันคนเพชรบูรณ์บ้านเดียวกัน
นี่ก็คือหนึ่งในการที่เป็นคนบ้านเดียวกันก็เลยทำให้เรารู้สึกมั่นใจ
ใช่ค่ะเพราะอยู่ใกล้เราจะตามได้ค่ะ <laughs>